สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ MFU HERB Channel รายการดีๆ ที่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมุนไพรไทย รอบรั้วมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ สำหรับวันนี้เรามีสมุนไพรที่น่าสนใจมานำเสนอ ก็คืออังกาบหนูที่นอกจากจะเป็นไม้ประดับแล้ว ยังมีฤทธิ์ทางยาอีกมากมายเลยค่ะ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอังกาบหนูให้มากยิ่งขึ้น ไปฟังเรื่องราวดีๆ กับผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์สิริการมุกดานะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์สำนักวิชาการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้จากต้นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือต้นอังกาบหนูนะคะ หรือชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือบาเรเรียนะคะไพโอไนติสนะคะ อยู่ในวงของอะแคนทัสซีค่ะ ต้นอังกาบหนูนะคะ เป็นลักษณะของไม้พุ่มนะคะ ขนาดเตี้ยนะคะ สูงประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ มีกิ่งก้านมาก แล้วก็มีหนามรอบขอบนะคะ หรือว่ารอบข้อต่างๆนะคะ ส่วนลักษณะใบของเขานะคะ ใบของเขาเนี่ยค่ะจะเป็นรูปทรงของไข่นะคะ เป็นการออกใบชนิดแบบ เป็นใบเดี่ยวนะคะ ออกเรียงตรงข้ามกันนะคะ ลักษณะความยาวของใบอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบสอง เซนติเมตรนะคะ แล้วส่วนลักษณะผลของเขานะคะ มีผงรีลักษณะคล้ายๆเหมือนเมล็ดแคปซูลนะคะ ส่วนลักษณะดอกของต้นอังกาบหนูนะคะ เป็นดอกสีเหลืองค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาพบกับสารสำคัญที่พบต้นอังกาบหนูกันนะคะ นั่นก็คือบารารีโนน แล้วก็ วานิลิกแอซิดนะคะ แล้วก็ส่วนในใบแล้วก็ยอดอ่อนของต้นอังกาบหนูนะคะ เราจะพบว่าพบสารโพแทสเซียมที่สูงมากค่ะ ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยานะคะของต้นอังกาบหนูกันนะคะ มีเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะคะ อาทิเช่นนะคะ ฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ฤทธิ์ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็ฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ รวมทั้งฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อไวรัส นอกจากนี้นะคะยังพบว่ามีฤทธิ์ในการฆ่าพยาธิอีกด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งหมดนี้ฤทธิ์ต่างๆ พวกนี้นะคะ มีการทดลองในห้องทดลอง แล้วก็สัตว์ทดลองเท่านั้นนะคะ ยังไม่พบในการศึกษาเกี่ยวกับทางคลินิก หรือว่างานวิจัยในคนนะคะ ของต้นอังกาบหนูค่ะ สรรพคุณของต้นอังกาบหนูในทางการแพทย์แผนไทยกันนะคะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ เรามารู้จักของดอกก่อนนะคะ ดอกเนี่ยมีรสหวานนะคะ ซึ่งจะช่วยในการขับเสมหะ แก้เสมหะ แก้ลม แล้วก็บำรุงไฟธาตุต่างๆนะคะ รากของเขานะคะ รากของต้นอังกาบหนูนะคะ เมื่อนำไปเข้ายานะคะ จะช่วยในเรื่องของประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอนะคะ ฤดูขัดนะคะ โรคเกี่ยวกับตา แล้วก็ช่วยในการขัดปัสสาวะหรือปัสสาวะมาไม่ ปกติหรือไหลแบบกระปิดกระปอยนะคะ ปัสสาวะไม่สุดนั่นเองนะคะ ส่วนในใบนะคะ ใบก็คือช่วยในเรื่องของอาการไข้นะคะ ไข้ต่างๆ เป็นโรคในเด็กซางโจร ซางขโมย หรือว่าตานซางต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของอาการไข้นะคะ แล้วในส่วนของหมอพื้นบ้านหรือว่าแพทย์พื้นบ้านโดยทั่วไปนะคะ ต้นอังกาบหนูนะคะ จะเข้ายาทั้งภายนอกและภายในอาทิเช่นนะคะ จะช่วยในเรื่องของไข้งูสวัสด์หรือว่าฝีต่างๆ รวมทั้งโรคแผลในกระเพาะอาหาร หรือว่าโรคริดสีดวงทวารหนักนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสรรพคุณของอังกาบหนูไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ และควรคำนึงถึงปริมาณการใช้ด้วยนะคะ สำหรับสมุนไพรตัวต่อไปจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกับรายการ MFU HERB Channel ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ